คลิปนี้ครับท่านผู้ชมพาพี่ๆมารับชมกระบะเข้าใหม่นะครับคันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถบริษัทมือเดียวนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยสภาพใหม่คันนี้เปลี่ยนยางให้เรียบร้อยเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับใครที่ตามหาอยู่ได้แครี่บอยสวยๆแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับสนใจนะครับอยากชมนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือสองครับเจอผมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้นะครับจัดรถกระบะเข้าใหม่ให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้ามาเลยคันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะเป็นโฉมหน้าหมูป่าเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนโฉมจากตัวหน้าหล่อเรียบร้อยคันนี้ได้เป็นสี่ประตูยกสูง Prerunner นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับรับประกันบอดี้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไมล์นะครับและที่สำคัญราคาดีคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนเพียงเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาและที่สำคัญคันนี้รับประกันว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในคลิปเต็มนี้ครับบอกเลยว่าน็อตแต่ละจุดเนี่ยโครงสร้างไม่มีแกะไม่มีขยับเลยใครที่ตามหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานสักคันหนึ่งหรือว่ามองหาเป็นรุ่นอื่นๆนะและอยากได้รถเนี่ยสภาพเกรด A และสภาพเดิมบอกเลยว่าที่ผมเนี่ยมีให้พี่ๆเลือกในสต็อกตอนนี้มากกว่าเกือบเกือบจะห้าสิบคันแล้วนะสำหรับรถกระบะนะครับตัวเตี้ยตัวสูงนะครับผมมีให้พี่ๆเลือกหมดไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลแต่ว่าจะเน้นปีใหม่ๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะปีแบบว่าสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าปีต่ำท่านผู้ชมนะรถเนี่ยดอกเบี้ยสูงนะครับสำหรับรถปีต่ำแนะนำนะถ้าซื้อรถนะซื้อรถตัวปีใหม่ๆหน่อยดอกเบี้ยจะถูกถ้าอยากจัดไฟแนนซ์นะท่านผู้ชมในส่วนคันนี้นะครับเป็นตัว Entry ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับนี่สวยๆเลยท่านผู้ชมและตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานพี่ดูครับเหลี่ยมสันตัวรถสวยนะครับรับประกันบอดี้ทุกอย่างนะครับมีบริการตรวจโครงสร้างรถให้ฟรีนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดจากบริษัทกลางนะผมมีใบเซอร์ออกการันตีให้ด้วยได้รถไปในสภาพที่ซื้อไปแบบไม่ต้องลุ้นแน่นอนเก็บงานปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบด้วยท่านผู้ชมนะฮะจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีนะครับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยครับอ่ามาดูในส่วนตัวล้อท่านผู้ชมล้อนี่ถ้าเป็นตัว Entry ก็จะได้เป็นล้อขนาดเล็กกว่าตัว Mid ตัว High หน่อยนะครับตัวนี้เป็นล้อสิบเจ็ดนะถ้าเป็นตัว Mid เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับล้อเนี่ยเป็นสีเทากันสวยๆเลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยางคันนี้เป็นยาง Nexen นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับดูสภาพก่อนท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมสัปดาห์ที่หนึ่งปียี่สิบห้านะเป็นปียี่สิบห้าต้นปีนะครับแล้วพี่ดูสภาพดอกยาง โอ้โหแน่นๆเลยท่านผู้ชมนะครับพี่ๆเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับสภาพช่วงล่างนะทุกอย่างนะครับสวยเป๊ะนะรับประกันบอดี้นะครับพี่ๆซื้อไปเนี่ยเอาไปใช้งานยาวๆไม่ต้องลุ้นด้วยและสำหรับสีบรอนซ์นะผมบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายครับนะดูสะอาดตลอดนะท่านผู้ชมดูครับเหลี่ยมสันตัวรถอันนี้คือรถตัวจริงนะผมมองว่าคันนี้สวยมากดูนะเม็ดทรงเม็ดสีนะครับคันนี้เดี๋ยวก็ก่อนส่งมอบก็จะมีล้างขัดสีให้อีกนะยางขอบประตูพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้นะที่มันเสื่อมสภาพท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะกระจกนะแท้เดิมรอบคันนะจะเห็นตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบหมดนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวภายในภายในท่านผู้ชมใครที่แบบว่าไม่ได้เน้นออปชั่นฟังก์ชันเยอะเนี่ยแต่ว่าเน้นสี่ประตูยกสูงปีใหม่ๆหน่อยเกียร์ออโต้เนี่ยจัดได้เลยคันนี้นะครับเบาะผ้าสภาพเดิมนะตัวนี้พี่ดูครับอันนี้คือเบาะเดิมโรงงานนะครับไม่ได้มีการทำใหม่ไม่ได้มีการหุ้มใหม่มีแค่ล้างทำความสะอาดซักสปาให้พี่ๆนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านภายในอันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูท่านผู้ชม สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับตัวนี้นี่หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยอันนี้คือผมเปิดไฟอยู่นะถ้าปิดไฟมันก็จะสว่างกว่านี้นะครับเปิดไฟหน้าไว้อยู่นะครับนี่ไฟตัดหมอกเปิดไว้นะในส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวจอเนี่ย เป็นจอ touch screen เดิมจากโรงงานนะเชื่อมต่อบลูทูธได้มี Android Auto Apple CarPlay ด้วยท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะยังไม่มีกล้องหลังนะก็ไปติดตั้งในส่วนตัวกล้องหลังเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้นะได้เกียร์ออโต้นะครับพี่ดู สภาพหัวเกียร์ นะสวยมากท่านผู้ชมนะครับหัวเกียร์ไม่มีรอยลอกนะครับตัวนี้หัวเกียร์สวยๆมีโหมด Eco โหมด Power ให้ใครที่เน้นความประหยัดนะสามารถใช้โหมด Eco ได้เลยนะครับขี่ประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับ Power Outlet ตรงนี้สองตำแหน่งนะฮะสวยๆมากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านคูกล่อง cool box มีให้นะสำหรับโฉมนี้มีกล่อง cool box เรียบร้อยแล้วนะฮะเก็บความเย็นได้สำเนารถนะผมขออนุญาตดูก่อน ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นรถบริษัทนะนี่รถบริษัทนะมือเดียวท่านผู้ชม มือเดียวป้ายแดงครับนะตัวนี้ใช้งานยาวๆรับประกันบอดี้นะฮะรถเนี่ยบอกเลยว่าเกรด A เท่านั้นนะเปิดให้ดูใบสคบเลยคันนี้ขายตามราคาหน้าป้ายเลยท่านผู้ชม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ราคานี้ซื้อสดราคานี้รีบติดต่อมานะฮะในส่วนของตัวฟิล์มนะฮะคันนี้ติดตั้งของลามิน่ามานะครับแล้วก็ภาษีหกเก้าต่อให้เรียบร้อยนะภาษีพรบนะครับต่อให้ไม่มีขาดเกินนะฮะมาดูโครงสร้างกันดีกว่านี่เปิดฝากระโปรงจากด้านตรงนี้ครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจากด้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอเปิดถังน้ำมันให้ดูด้วยท่านผู้ชมอ่ะมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างครับกระจกนะครับออโต้บานคนขับมี central lock เรียบร้อยเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเห็นไหมท่านผู้ชมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะรถสภาพสวยเกรด A น่ะจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมนะสภาพเดิมๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างดูครับ สปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานนะครับบอกเลยว่าการันตีรถสวยๆเอาไปใช้งานคุ้มๆแน่นอนนะครับในส่วนของตัวหัวน็อตเสาบีนะครับจะเห็นท่านผู้ชมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันเลยท่านผู้ชมดูนะครับโอ้โหสวยมากนะครับน็อตแต่ละจุดเนี่ยสวยเป๊ะสภาพเดิมหมดนะฮะมาดูในส่วนของตัวด้านหลังบ้างฝั่งผู้โดยสารครับฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวเบาะเนี่ยสภาพเดิมๆเลยเบาะผ้าสวยๆนะครับไม่มีหย่อนนะตัวนี้ นะดูครับไม่มีรอยคราบเลยท่านผู้ชมนะต้องต้องแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยใช้งานดูแลดีนะครับแล้วก็โครงสร้างเห็นไหมท่านผู้ชมสปอตเมดอาร์คนะครับเห็นครบชัดเจนรถสวยต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับแล้วดูในส่วนของตัวด้านหลังคานะครับเดิมๆนะแต่ว่าแครี่บอยเนี่ยนะที่แบบว่าต้องเก็บสีแต่เราไม่ได้เก็บนะแต่ว่าแครี่บอยเนี่ยเดิมๆก็สวยแล้วนะท่านผู้ชมนะผมยกตัวอย่างไว้ว่าสมมุติบางคันเนี่ยที่มีแบบสีแครี่บอยลอกเราอาจจะไม่ได้เก็บสีแครี่บอยให้แต่ว่าแถมให้เลยนะครับอันนี้เอาไปให้เลยแครี่บอยเอาไปแบบพร้อมพร้อมใช้งานเลยนะฮะยางใหม่สี่เส้นนะฮะปียี่สิบห้าแบบนี้นะครับใช้งานยาวๆนะช่วงลงช่วงล่างสวยๆนะไม่ได้มีการพ่นกันสนงกันสนิมใดๆนะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายนี่จะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเป็นเลขสามนะถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบนี้หมดนะฮะนะแล้วก็ด้านแครี่บอยมาดูครับ แล้วก็โครงสร้างด้านท้ายนี่โอ้โหท่านผู้ชมเปิดมาอย่างแรกเลยเห็นแม็กไลเนอร์ไหมท่านผู้ชม แม็กไลเนอร์สวยมากนะฮะไม่เคยบรรทุกหนักนะครับตัวนี้สภาพเดิมแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะครับโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยจะเห็นสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานจะเป็นแบบนี้นะฮะแครี่บอยเห็นไหมท่านผู้ชม นะสวยมากอันนี้คือผมจะรีวิวแบบให้พี่ๆมาดูรถจริงเหมือนพี่มาดูรถจริงเลยนะดูรีวิวแบบในคลิปเหมือนมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับแล้วดูฝาท้ายนะครับดูครับฝาท้ายท่านผู้ชม นะครับไม่มีรอยขันนะครับไม่มีรอยแกะรอย sealer ด้านบนด้านฝาท้ายตรงนี้ก็คือเดิมๆนะซีลกาวเดิมๆครับในส่วนของตัวหัวน็อตเห็นไหมท่านผู้ชม หัวน็อตเนี่ยจะไม่มีรอยขันนะทั้งสองฝั่งด้านฝั่งนี้ก็จะไม่มีนะเพราะว่าฝาท้ายเดิมไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บสีรอยซีลก็จะสวยแบบนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนตัวช่วงล่างนะครับตัวนี้นะช่วงล่างนะครับล้อแม็กยางอะไหล่นะครับเรามีให้ครบนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงนะครับนี่ดูครับสภาพช่วงล่างใหม่ๆเลยอันนี้คือช่วงล่างนี้ไม่ได้มีการพ่นกันสนิมนะอันนี้คือเดิมๆนะถ้าใครสนใจคันนี้อยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นฟรีดาวน์นะครับตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่านะครับตลอดอายุสัญญานะครับให้ดูโดยรวมโดยภาพโดยรวมก่อนนะครับสวยมากแล้วก็เดี๋ยวสติ๊กเกอร์เนี่ยเดี๋ยวเราติดให้ใหม่นะสติ๊กเกอร์เดี๋ยวติดให้ใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านฝาถังน้ำมันดูครับ สีเดิมนะท่านผู้ชมดูนะครับไม่มีการพ่นสีใหม่นะครับอันนี้คือสีเดิมไม่ได้มีการเก็บสีมานะครับเติมดีเซลนะ บี ยี่สิบ นี่ท่านผู้ชมนะสวยมากคันนี้นะครับถ้าสนใจอยู่รีบโทรมาจองก่อนเลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรืออยากชมรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะนัดเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับได้ท่านผู้ชมนะแต่ว่ารถเนี่ยติดจองไว้มากต้องบอกก่อนงี้ท่านผู้ชมนะทักมาสอบถามมันก่อนก่อนที่จะเข้ามานะครับท่านผู้ชมต้องทักมาสอบถามดูกันก่อนเพราะว่าคันที่พี่ดูไว้นะครับอาจจะติดจองไปแล้วนะครับแต่ว่าจะมีคันอื่นอีกด้วยนะฮะมาดูด้านฝั่งนี้นะครับนี่ด้านฝั่งนี้โครงสร้างเป็นไงเสา เอ ก่อนเลยท่านผู้ชม เสา A นะครับจะเห็นแก้มไม่ขยับไม่ถอดนะครับ เพราะว่าเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านบนสปอตเม็ดอาร์คนะครับ ไล่ไปให้ดูแบบนี้นะครับ แบบละเอียดนะครับบอกเลยว่าการันตีรถสวยนะท่านผู้ชมมาดูด้วยตัวจริง ยังไงก็ถูกใจแน่นอน นะรับประกันบอดี้ด้วย พี่ดูครับ หัวน็อต ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขยับนะฮะหัวน็อตสวยๆหมดนะท่านผู้ชมนี่โอ้โหรถนาเดิมๆนะเป็นรถบริษัทนะครับ ถ้าสนใจก็รีบโทรมาจองก่อนเลยนะที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ อยากสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพบอดี้ด้านหน้าตัวรถกันว่าสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ จี ดี Asian Boost ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมๆรับประกันทุกอย่าง มีแค่ในส่วนของฝากระโปรงท่านผู้ชม มีเก็บสีมาเฉยๆนะแต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงาน ก็จะเห็นตา mark นะครับโตโยต้าเนี่ยอันนี้คือเดิมๆนะอยู่ครบนะ แต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยลูกเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะมีเก็บสีด้านบน เพราะว่าอาจจะเป็นแบบโดนรอยกระเทาะหินกระเทาะรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้วเห็นไหมท่านผู้ชมถ้าฝากระโปรงเดิมเนี่ยสปอตเบสอาร์คจะเดิมแบบนี้จะเห็นสวยแล้วก็ติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับในส่วนของตัวคานหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมโตโยต้าอยู่ครบหมดนะคานหน้าไม่มีการซ่อมไม่มีการเคาะไม่มีการดัดใหม่ท่านผู้ชมดูครับ ทุกอย่างเนี่ยสวยเป๊ะนะฝั่งนี้ก็จะเห็น marking R ฝั่งเมื่อกี้จะเป็น marking L นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู จะเห็น marking R อยู่ครบนะอันนี้คือเดิมๆนะในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าตัวจริงเห็นชัด ไฟหน้านะครับแท้เดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดแล้วก็สภาพเครื่องยนต์แห้งๆน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มนะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบเช็คค่าแบตของเหลวในส่วนของระบบระบบไฟทุกอย่างนะครับเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีควันไหลทุกอย่างสวยเป๊ะท่านผู้ชม อันนี้คือผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูอยู่นะนะครับถ้าสนใจเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแน่คันนี้ ปี สองพันยี่สิบ นะตัวนี้นี่เพจปี ยี่สิบ นะครับ October นะฮะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวมกอยู่ครบชัดเจนนะครับกระคานแก้มซ้ายแก้มขวาหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวฐานแบตนะครับฐานแบตก็เดิมๆนะท่านผู้ชมนะไม่ได้มีการทำใหม่ ถ้าสนใจอยากได้รถสวยโครงสร้างเดิมและรับประกันบอดี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้นะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอน Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลย ใครสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมแบบละเอียดกันนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ